ขึ้นแดงแบบนี้นะคะ อัปเดตบัญชีนะคะ ตามจริงแล้วถ้าแอนเปิดมาแบบนี้ สามารถแก้ไขและตั้งค่าบัญชีรับรายได้ได้นะคะ ทุกคนจ้าอย่าตกใจนะ อย่าท้ออย่าถอยอย่าแผ่วค่ะทุกคนจ้านะคะ แล้ววันนี้ก็มีแม่แม่ เอฟ ซี แฟนเพจเดินทางมาไกลมากหวัดดีจ้า
จ้า
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
อยู่อยู่บ้านผือจ้า
อ่าบ้าน
พลพิสัยเลยค่ะ
โอ้พลพิสัย
จ้ะ
มายังไงเนาะ
มอเตอร์ไซค์จ้า
มอเตอร์ไซค์มาพี่น้อง <laughs> เป็นดีใจร้ายนะคะ พี่น้องคะถ้าขึ้นมาหน้าตาแบบนี้อย่าตกใจแล้วกับผ่านเครื่องมือพร้อมเรียกเดี๋ยวเขาจะเอาให้เมืองเด้อนะคะ สักครู่นะคะอ่ะผ่านดาว ผ่านโฆษณาใน stream ผ่านโปรแกรมสมาชิก นี่ เงินทางนั้นต้องตั้งค่า การรับรายได้กับ Facebook ให้ถูกต้องและเสร็จสมบูรณ์ อ่ะเป็นหยังคือพึ่งมาหาเอียนพึ่งพึ่งพึ่งเห็นคลิปเอียนมันเด้งไปหาบ่จ้า
อืมอืม
สั่งส่งดากให้แก
โอ้ย
เด้งเด้งไปตั้งมา
แล้วมันมา
บ่อยเลยช่วงระยะเนี่ยเด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปเลยคล้าย
อ่า เด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปบ่อยมากเลยว่าเตีย
เพิ่นคือบ่บอกว่าซั่นเดะ
ๆคล้ายๆคือจังระบบมันดันไปดันเฮาตามแหม
ระบบดันดีนะคะ ผ่านโฆษณาใน stream ไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องยากเสมอไป แสดงว่าขยันลงคลิปประจำแม่นบ่จ้า
อืม
อ่า แล้วก็หลีกเลี่ยงเสียงเพลงเสียงดนตรีกับทางระบบ Facebook ด้วยจ้ะพี่น้องจ้าถ้ามันแดงแบบนี้นะ ที่จริงก็เคยอัดคลิปไปหลายคลิปแล้ว แล้วก็เคยทำวิดีโอคลิปแนะนำไปหลายคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำให้มันหายแดงเนาะ คือมันจะหมดอายุแล้วท้อเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกิน อุ้ยบ่มีกำลังแรงใจที่สุดๆตัวหมดละบ่ มันบอกว่ามันหมดอายุแล้วอย่างงั้นอย่างงี้ รายได้จากการสมัครของผู้สนับสนุนของคุณหมดอายุแล้ว อ่า ไม่ใช่นะ หรือรายได้จากรายได้จาก Facebook Star ของคุณหมดอายุแล้ว ขึ้นแดงแบบนี้นะ ไม่ใช่ ยังมีหวัง ยังมีความฝันค่ะ ถ้าไม่กล้าทำบ้านแอนพาเพลินยินดีต้อนรับ ยินดีให้คำแนะนำยินดีแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างรายได้กับ Facebook ด้วยค่ะพี่น้องจ้าอย่าท้ออย่าถอยอย่าแผ่วนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกคนนะ ต้องตั้งค่านะคะ เปิดบิลไปสมัครงานที่ไหนย่อมมีเอกสาร มีใบกำกับภาษีหรือข้อมูลเกี่ยวกับการรับเงินกับ Facebook นะ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ และก็ที่อยู่ด้วยเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนจะจะทำงานกับต่างประเทศก็ต้องทำให้ถูกต้อง ไม่เก่งภาษามาหาแอนก็ยินดีให้คำแนะนำยินดีช่วยเหลือจ้านะคะ คลิปนี้ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับ เอฟ ซี แฟนเพจพ่อแม่พี่น้องทุกบ้านทุกหลังนะคะ สู้ๆนะคะ เน้นเสียงเราไม่ต้องเอาเสียงใครจ้ะหลีกเลี่ยงเสียงเพลงเสียงดนตรีกับทางระบบ Facebook นะคะ ทุกคนจ๋ายิ่งพูดยิ่งได้ตังค์จ้ะนะเป็นกำลังแรงใจให้กับ เอฟ ซี แฟนเพจพ่อแม่พี่น้องทุกบ้านทุกหลัง แดงแบบนี้มีทางออกแก้ไขได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้นะคะ อยู่บ้านโชคอำนวย ตำบลพลสูง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะฮักแพงแบ่งปันกัน จับไม้จับมือไปนำกัน เดี๋ยวจะเปิดทางให้แม่เพิ่นรับเงินกับ Facebook นะคะ บ๊ายบาย ปังๆจ้ะ ฝากกดไลค์เม้นแชร์กดติดตามไปด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสการรับข้อมูลข่าวสารจ้า สั่งรายได้กับ Facebook ได้ปกติเด้อจ้ะพี่น้องจ้า